สวัสดีเพื่อนชาวยูทูบทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับกี้แล้วนะ วันนี้ก็ จะมาพูดถึง เอ่อ เรื่อง ของใหม่ที่เพิ่งได้มาวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ใจดีมาก เพราะว่า แม่ เอ่อ พอดีว่าแม่ แม่ เอ่อ ดวงดีนะ เดี๋ยวนี้ดวงดีได้ตังค์บ่อย ก็ได้ เราก็ได้ของบ่อยด้วย เอ้ย อะไร มีปุ่มอะไร <laughs> ก็เราก็ได้ตังค์บ่อยด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ดูดีนะ วันนี้ก็จะบอกเรื่องของใหม่ที่เพิ่งได้มานะ ก็วันนี้เราได้มาเยอะมากอะขอบอก เดี๋ยวนี้ก็ได้ของบ่อยนะ ก็จะเราก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมเราได้ของบ่อย แต่ว่าของชนิดนี้เราซื้อเองหมดเลย ที่ได้ของใหม่เพราะว่าแม่พาไปซื้อนี่แหละนะ แต่ก็สั่งก็ด้วยแหละ ถ้าเป็นสั่งแม่จะโอนให้ เราไม่ต้องทำอะไรก็นอนที่บ้านนี่แหละนะ เดี๋ยวก็จะดูว่ามีอะไรบ้างที่เราสั่งมา นี่ขอวันนี้รีวิวบนที่นอนก็ขอโทษด้วย นะคะ เพราะว่าที่นอนมันมันเรียบแล้วอะนี่คือให้เรียบแล้วนะ มันไม่ค่อยเรียบ ก็อันแรกนะ ทุกคนคงรู้จักดี ถ้าคนใช้ iPhone นะ ก็เป็น เออ หูฟังของ iPhone นะคะ นี่เราพูดอยู่อะเราแกะออก เราพูดอยู่นะ มันจะแบบ นิดนึง นี่แพงก็แพงอยู่อะราคามันแพงมาก ซื้อเองด้วยอันนี้นะคะ ก็มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย มันจะเป็นเปิดฝาอย่างเงี้ย แต่มันจะแข็งนะ มันแข็งเหมือนที่เก็บเลย รู้จักกันดี น่าจะเป็นของ iPhone แหละนะ ใช่ มันจะใช่มั้ง ก็มาเห็นคนซื้อกันเยอะแยะ ก็เลยไปมุงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันที่สองก็เป็น อันนี้มันแตกอะ โอ้ย แป๊บนึง เป็น พาสเทล รูปนี้เราไม่มีอ่ะ เราเลยซื้อมา มันไม่มีรูปนี้นะคะ มันแตกข้างๆเนี้ย พอดีมันไม่มีไง เราเลยซื้อมานะคะ เพราะว่าปกติอ่ะ เราก็ซื้อมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ค่อยซื้ออย่างเงี้ยมา มันไม่สวย แต่ว่า เออ น่ารักดีก็ลองซื้อมาอันหนึ่งนะคะ มันก็แตกเห็นไหม มันหล่นโอ้ย มันแบบ ยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เก็บ โอเคค่ะ ก็เก็บเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็ และอันที่สองใช่ป่ะ มันอันที่สอง แล้วก็อันที่สาม เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา ซื้อมาสิบ ยี่สิบกว่าตัว มันเลี้ยงแล้วมันโตจริงๆนะ อันนี้มันเป็นเหมือนเบบี้คิตตัน แต่มันไม่ใช่นะ มันเหมือนเฉยๆ มันเดี๋ยวมันโตอ่ะ มันจะโตมากเลย ตัว ตัวมันเริ่มเทิ่ม เราซื้อมาหลายตัวมาก อันนี้ก็เป็นปลากระเบน เราแช่ไว้แล้วแหละ ยังไม่อยากเอาไปดูอ่ะ มันขี้เกียจอย่างเงี้ย แต่ที่ขี้เกียจรู้สึกขี้เกียจขึ้นเยอะเลย นะ เป็นเด็กขี้เกียจไปแล้ว แล้วอันนี้ค่ะก็ เป็นอะไรให้ทายนะ อันนี้เราซื้อบ่อยมาก เพราะว่า เราใช้แล้วมันเหมือนว่ามันมันไงเราเหมือนโลภอะเราซื้อถึงบ่อย เราซื้อค่อนข้างจะบ่อยอะนะ นี่ก็เป็น บาร์บี้บาร์บี้รองเท้าเราเล่น เป็นเออรองเท้าหัวเห็ดนะคะ เป็นรูปเห็ด น่ารักมากเลยเขาบอก เป็นเห็ดน้อย แสนน่ารักของเรานะคะ ตั้งกล้องก่อนมันไม่สมดุลเท่าไหร่โอ๊ย มันไม่สมดุลนะดูดิ มันยังไงไม่รู้ ก็ได้แล้วนะประมาณนี้พอ นะคะ ก็เป็นรูปตัวนี้รู้จักใช่ปะเหมือนเป็น เห็ดของมาริโอป่ะ เออ นั่นแหละ พื้นเท้าจะเป็นสีดำเพราะว่าเรา ก็มันไม่ มันใส่พื้นขาวไม่ได้ มันไม่ได้สกปรกนะ คือห้องเรามันใส่พื้นขาวนะ ห้องเราไม่ได้เก็บกวาดเท่าไหร่ เพราะเราต้องเก็บกวาดเอง แต่บางครั้งไม่เก็บกวาดให้ทุกครั้งแหละ แต่แต่ว่าเราอยากเก็บกวาดเองแล้วก็เลยซื้อสีดำมานะคะ ก็เป็นตัวหัวเห็ด เรามีอยู่แล้วตั้งสามคู่ อันนี้เป็นคู่ที่สี่ มันเห็นแล้วมันน่ารักอะไรเลยอยากได้นะ คู่มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอก ก็ถูกๆนะ มันถูกสำหรับเราอ่ะ มัน ไม่รู้มันก็ถูกอ่ะ เออ นะคะ เก็บก่อน อันที่เท่าไหร่เนี่ย สาม สี่ อันที่ห้าเนี่ย วันกลับบ้านอาบน้ำอ่านหนังสือนอน ชีวิตมีแค่นี้ไม่เคยดูหนัง ถ้าวันหยุดขึ้นมานะเราจะไปนู่นไปนี่ แต่ว่าแค่วัน เสาร์วันเดียวอาทิตย์อ่านหนังสือนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เออหมีใช่ปะ นี่ก็จะเป็นหมี เออรูปหมี หมีหรือหนูไม่รู้อะ <laughs> อะอยู่ไหนวะ ซื้อซ้ำมาสามอัน เฮ้ยหาไม่เจอขอโทษทุกคนนะ มันเป็นอย่างเงี้ยอันหนึ่งอะไม่ต้องสนใจมันหรอกเพราะไม่ใช่ของพวกคุณนะคะขอว่ากันละกัน แล้วอย่ามา dislike แล้วก็มาคอมเมนต์ด่านะ ถ้าคนมา dislike แล้วก็ไม่คอมเมนต์ด่าอย่างเงี้ยจะดูทำไมแล้วก็จะไลค์ทำไมไม่ต้องไลค์ไม่ต้องมายุ่ง นะคะเนาะคือว่าไว้ก่อนนะเพราะอย่ายุ่งนะคะ ก็โอเคนะบ๊ายบายทุกคนเลยนะ ที่ดูคลิปนี้จนจบก็ขอให้ สมหวังปรารถนาทุกประการเทิน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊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 